สวัสดีค่ะ วันนี้แบรนด์ SnowOwl นะคะ จะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ใหม่ค่ะ ที่จะตอบโจทย์คุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ให้ใช้ชีวิตในการเลี้ยงลูกได้สบายมากยิ่งขึ้น เป็นตัวนี้เลย เสื้อผ้าเด็กนะคะ จากแบรนด์ SnowOwl ค่ะ อันนี้เป็นคอลเลกชันแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้จะเป็น romper นะคะ bodysuit แบบแขนยาวขายาว แล้วก็ตัวนี้จะเป็น bodysuit แบบแขนสั้นขาสั้น จุดเด่นนะคะในการออกแบบ เสื้อผ้าเด็กของแบรนด์ SnowOwl นะคะ ก็คือทำยังไงให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ใส่เสื้อผ้าให้น้องนะคะ ได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แล้วก็สบายต่อตัวน้องด้วย ชุดนะคะ ตัวนี้จะเป็นเหมือนเสื้อป้ายค่ะ เป็นเสื้อป้ายยุคใหม่นะคะ ที่ไม่ต้องใช้การผูก ไม่ต้องใช้กระดุมนะคะ ก็จะไม่มีตะเข็บนะคะ ที่จะคมนะคะ หรือว่าปุ่มต่างๆนะคะ ที่จะเวลาน้องนอนแล้วจะไม่สบายตัว แล้วมันใช้อะไรในการยึดติด เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะคะ ในวงการสิ่งทอ แบรนด์เรานะคะ ขอเรียกตัวนี้ว่าแถบ Magnet Brick นะคะ Magnet ที่เหมือนเป็นพวกตัวแม่เหล็กนะคะ ในการยึดติด แล้วก็มาจากคำว่า fabric นะคะ ที่แปลว่าผ้า เราแทนตัวนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้า 2 ชิ้นค่ะ ที่มีความนุ่มมากๆ แต่มันยึดติดกันได้นะคะ เวลาที่คุณพ่อคุณแม่ใส่เสื้อผ้าให้น้องก็แค่ปิดเทปแค่ตัวนี้เอง ตัวนี้คือเทป Magnet Brick นะคะ ที่แบรนด์ SnowOwl นำมาใส่ในเสื้อของเรานะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่เปลี่ยนเสื้อผ้าน้องได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ หมดปัญหาเชือกนะคะ มัน เวลาเป็นเสื้อป้ายค่ะ เชือกมันชอบขาดค่ะ เพราะว่าการเย็บย้ำมันจะเย็บย้ำได้ไม่ดี ก็จะมีปัญหาว่าเชือกขาด แล้วก็ถ้าเป็นกระดุมมีกระดุมหลายเม็ดนะคะ ไม่สะดวกในการเปลี่ยนเสื้อผ้าน้อง แต่ตัวนี้คุณพ่อคุณแม่สามารถทำได้ง่าย ๆ เลย แค่ติดแถบแค่นี้เองค่ะ2 ทีเสร็จแล้วใส่เสื้อผ้าน้องได้ง่าย และเวลาสมมุติว่าตอนช่วงกลางวันให้น้องนอนคว่ำนะคะ ก็จะไม่มีกระดุมนะคะ กดตรงหน้าอกน้อง ตัวนี้จะเป็นแบบแขนสั้น และตัวนี้จะเป็นแบบแขนยาว แบบแขนยาวนะคะ ก็จะมีความ พิเศษนะคะ ตัวนี้ค่ะเราออกแบบมาให้ตรงปลายแขนเสื้อค่ะ มีถุงมืออยู่ในตัว คุณพ่อคุณแม่สามารถม้วนนะคะ จะกลายเป็นถุงมือในตัวแล้วนะคะ แล้วก็ที่ถุงเท้าเช่นเดียวกันค่ะ ตัวนี้ถ้าเราไม่ม้วนนะคะ ขาเด็กนะคะ ก็จะโผล่ออกมาได้ แต่ถ้าเรา ม้วนแบบนี้ค่ะ ก็จะกลายเป็นถุงเท้านะคะ เท่ากับว่าตัว romper แขนยาวขายาวตัวนี้นะคะ จะมีถุงมือแล้วก็ถุงเท้าในตัวค่ะ แล้วก็มาพร้อมแถบ Magnet Brick ค่ะ ในช่วยให้การเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้คือในคนไทยค่ะ จะเรียกว่าตีนตุ๊กแก เพราะว่ามันมีความเหนียวนะคะ ตีนตุ๊กแกทั่วไปมันจะมีเสียงแควกๆนะคะ แต่ตัวนี้เงียบนะคะ ไร้เสียง แล้วก็มีความนิ่มพิเศษค่ะ ตัวนี้ทางแบรนด์ SnowOwl นะคะ สั่งทอจากโรงงานชั้นนำนะคะ แบบนิ่มพิเศษนะคะ กว่าแบรนด์อื่นทั่วไปนะคะ ทำให้เวลาที่น้องนอนทับค่ะ มันจะไม่มีความแข็งแล้วก็บาดหน้าอกน้องค่ะ ในคอลเลกชันแรกของเราก็จะมีหมวกและก็ถุงมือถุงเท้าค่ะ จะอยู่ใน packaging แบบนี้นะคะ ได้หมวกถุงมือถุงเท้าค่ะครบเซตนะคะแล้วก็ ลายผ้าต่างๆนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถเลือกได้ให้เข้ากับตัวเสื้อผ้าเด็กได้เลยค่ะ แล้วก็จุดเด่นที่2นะคะเสื้อผ้านะคะตัวเนื้อผ้าที่เราเลือกใช้นะคะเราเลือกใช้ organic cotton 100% นะคะในทุกแบบเลยค่ะแล้วก็สีที่สกรีนนะคะเป็นสีที่ปลอดภัยสำหรับเด็กเพราะฉะนั้น organic cotton นะคะแล้วก็เนื้อผ้าที่เราเลือกนะคะก็จะมีความหนาที่พอดีค่ะไม่ได้หนาไปไม่ได้บางไปนะคะเหมาะกับอากาศบ้านเราในคอลเลกชันแรกนะคะถ้าเป็น ลายนกฮูกและสีพื้นต่างๆนะคะจะเป็นผ้าที่มีความหนา พอดีนะคะเหมาะกับอากาศร้อนบ้านเรานะคะใส่ในช่วงกลางวันก็ได้กลางคืนก็ได้ แต่ถ้าเป็นตัวลายริ้วนะคะที่ทางแบรนด์เลือกมานะคะทางลายริ้วค่ะจะมีความหนามากกว่าสีพื้นทั่วไปนะคะอันนี้จะเหมาะกับบ้านที่เปิดแอร์เย็นนะคะเหมาะสำหรับใส่นอนด้วยค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะเป็นตัวอย่างว่าเรามีลายประมาณไหนบ้างก็จะมีตัวนี้เป็นผ้าพื้นนะคะสกรีนลาย SnowOwl นะคะ ตัวนี้เป็นลายริ้วค่ะ ก็อันนี้สีฟ้านะคะ สีขาว ก็อันนี้ก็ลาย SnowOwl นะคะเป็น full print นะคะเต็มตัวแบบนี้เลย ก็ทุกสีนะคะสามารถใช้ได้นะคะทั้งเด็กหญิงเด็กชายเด็กชายบางคนก็น่ารักน่ารักเลือกสีชมพูไปใส่วันอังคารนะคะก็เลือกตามใจชอบได้เลยแล้วก็สามารถแมทช์กับตัวชุดหมวกนะคะแล้วก็ถุงมือถุงเท้าที่มีสีเดียวกันกับตัวเสื้อผ้าค่ะ อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะลองซื้อไปใช้ดูนะคะเพราะว่าสวมใส่สบายแล้วก็ตอนใส่นะคะกับเวลาที่เราจะเปลี่ยนแพมเพิร์สให้น้องนะคะก็ใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ ทีนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่สนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้เลยตามช่องทาง LINE ID นะคะ @punnita ค่ะเว็บไซต์นะคะ punnita.com นะคะ Lazada ร้านปุณนิตาค่ะ punnita เท่านั้นนะคะระวังร้านค้าปลอมด้วยค่ะถ้ามีคำถามนะคะสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะแอดมินยินดีตอบทุกคำถามค่ะขอบคุณมากค่ะ